นั่นโอ้
มาคุณน้อย
ย
ต่อยอดหนึ่งร้อยบาทลูก
เออ สุยนต์มีเก่งสุยนต์มีเก่ง เห็นว่าเนี่ยสุยนต์ว่าเนี่ยเห็นว่า อ้าวเล็กน้อยก็เก่งเห็นว่าน่ะ
อ๋อ แต่นี่เราเป็น
แน่นอนแน่นอน ออกกำลังกายไปด้วยสุขภาพดีด้วย
หัวหน้า
พี่น้องครับเวลารับกันหลอนอีกสี่สิบห้านาที
ไม่ค่ะ
เราจะอยู่ด้วยกันจนถึงขยายเวลาไปเลยนะครับ ประมาณตีสอง เอออยู่หอดตีสองนั่นนั่นพอเด้อมันนี่เด้อ
คุณแม่ยังค่ะ แม่สุนิตทีเหล่าค่ะต่อยอดบุญ ห้าสิบบาทค่ะสาธุขออนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ร้านยำกุ้งปิ้งยำแซ่บบ้านกาหลงต่อยอดบุญหนึ่งร้อยบาทค่ะ
สา ธุ เรารับไงจะรับไปเนาะเนาะ ยกข้างนอกนี่ประมาณจักสามร้อยต้นกันหลอน บ่แม่นพี่น้องอยากเบิ่งหมอลำหรือบ่นั่งซับลาบอยู่
มาต่อยอดบุญมหาสาธุค่ะเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
ห้าร้อยห้าร้อยเห็นบ่แบ่งห้าร้อย
จากที่ไหนคะคุณแม่อะไรคะ คุณพ่อเจริญชัยโสภา ต่อยอด
โอ้ยอด
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
สา
คุณพ่อเจริญชัยโสภา
ธุ
ค่ะ คุณนั่งบังเมืองแล้วอ้าวมาได้ทำบุญ อยากมา มาต่อยอดบุญยอดกุศลกับเฮาได้นะคะอยู่หน้าเวทีนี่ละค่ะ มาเด้อพี่น้องเพิ่นมาได้ต่อยอดบุญแต่ว่าต่อยอดบุญต่อยอดกุศลน้ำกันค่ะห้าบาทสิบบาทได้เบิดได้เบิดคือกันเบิดพี่น้องเลยย่างเอาว่าได้เลยนะคะ เอานอนแล้วตอนนี้เฮากะกำลัง รับ รับยอดเงินต่อเงินต่อข้ามกันค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องสายบุญนะคะเนาะ
อันหมอลำเขาเล่าจักทุ่มเขาอีละ
นะ
เขาเจ้ารับจากถูก
เพิ่นมาสิรับสามทุ่มแต่ว่าของเล่นเต้นห้องบ่ทันเด็ดแล้ว
แล้วนี่มันสามทุ่มกว่าแต่เด็
ค่ะบักเล่นเต้นห้องก่อน
ต้นตลอดอยู่ข้างนอกว่ามันหน่อยๆดิพี่น้อง ผมขี่รถมาหันเป็นสินเป็นสายอยู่
มาเรื่อยๆค่ะ
จะมาเข้าเดี๋ยวอยู่ตอนรับตลอดนี่นี่วันตีสองเดี๋ยวนี้
เนี่ยว่า ห้าทุ่มทุกปี
เออ เห็นพวกพี่น้องหอบสาดหอบเสียมาถามเบิ่งหมอลำ
ค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะมือนี้พวกกันจะไปฝากกันอยู่นะฝั่งซ้ายของเวที เจอกันหน้าลำโพง
ครับ อายุทั้งนอกหลายหลีนี่ต้นตลอดเลย ให้เดี๋ยว
ทีมงานเอกก้านตรงค่ะ
ครับทีมงานเอกขั้นตรงครับมาแล้วมาแล้ว
มาทุกปีเลยค่ะทีมงานเอก
ขอบคุณมากขอบคุณมา
สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ
ก เอาเงินนี่ล่ะไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่น ไปทั้งพุ่น อันนี้บ่รับเงินพี่น้องบ่หมายเงิน
ชื่ออะไรคะ
ให้คณะกรรมการอย่างเดียว
สุรศักดิ์การยางสองค่ะต่อยอดบุญ สองร้อยบาทค่ะสา
สา
ธุ
ธุ
สุรศักดิ์การยางสอง ต่อยอดบุญสองร้อยบาทค่ะ
สุรศักดิ์การยางบอก
เพิ่นมาแต่ใส
อีลาขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลยจากใสเนาะนี่เนาะ
มาแต่ใสลูก
จากใสจากใส
จากใส มาแต่ใสค่ะคุณยาย
กลับมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับต้นกันจอบกันหลอนบ่เคยขาดจักเกีย มาตั้งแต่ช่วง